เฮ้ย ในที่สุดก็ไลฟ์เสร็จสักที เหนื่อยจังเลยนะ แต่ก็สนุกมากๆเลย เพราะมีคนมาเล่นด้วยกันเยอะแยะเลยนะ แถมมีคนมาคุยในแชทเนี่ยเยอะมากเลยอะเอาละ <coughs> โอเค เรียบร้อยจัดการวันนี้เรียบร้อย เมื่อ เวลานี้ก็ มืดแล้วนะ 1 ทุ่มแล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินแล้วน่ะ หิวแล้วหิวแล้ว หาข้าวกิน แล้วก็ ไปอาบน้ำใช่อาบน้ำแล้วก็มาดูการ์ตูนสักหน่อยเนาะเลยเตรียมตัวนอน นี่จะกินอะไรดีล่ะเนี่ย เปิดตู้เย็นดูก่อนแล้วกัน มีไก่แฮะ โอเค อร่อยอยู่นะ งำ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  แต่ว่าเราต้องกินอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยอะนะ จะกินแค่ไก่น่องเดียวมันก็ไม่อิ่มหรอก กินอะไรดี อันนี้ดีไหมนะ เอ๊ะหรือจะอันนี้ดีนะ อันนี้ไก่ อันนี้กินไก่อีกแล้วกินไก่หมด อันนี้ดีกว่า ปิ้งเรียบร้อย เฮ้กินข้าวกินข้าวกินข้าว ฮึบ โอเค กินเลย งำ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  งำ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 โอ้ย อร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย ไม่ลืมปิดประตูตู้เย็นอ่ะ เฮ้ย กินขนมดีไหม มีขนมดีไหมนะ กินขนมอะไรดีล่ะเนี่ย โอ้ อ่ะ นี่ละกันนะ พุดดิ้ง พุดดิ้ง โอเค กินขนมดูการ์ตูนสบายใจ โอ้ อ่ะ กินขนมไปด้วยละกันนะงึบงึบงึบ โอ้โห หนังเรื่องนี้สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้นี่หนังของช่อง RegalB เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ช่องของเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ สบายใจจังเลย เอาละ ได้เวลาไปเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้ว อาบน้ำดีกว่า ตุ้ม เปิดน้ำ โอ้ย น้ำอุ่นสบายดีจริงๆเลย <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันสิ ล้างมือล้างมือ แปรงฟันแปรงฟัน โอเค อาบน้ำแต่งตัวไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนก่อนดีกว่า เอาละเรียบร้อยเนี่ยชุดนอน ชุดนอนแล้ว เอาละได้เวลานอนแล้วแหละ นอนดีกว่านะ ท้องฟ้ามืดแล้วอ่ะ ฮึบ ฮ่า เฮ้ยนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนอะเอ้ยแล้วทำไมถึงเอ้ยไม่มีแขนแขนฉันหายไปไหนเนี่ยตายแล้วไม่นะโอ้โหแล้วนั่นใครอะตัวเบ้อเร่อเลย ไม่โอ้ my god ว้า ตัวระเบิดเงี้ ตัวแตก โอ้เฮ้ยเฮ้ยฉันกลับมาเป็นปกติแล้วแต่ดูคนนี้ดิตัวใหญ่มากเลยอะอุ้ยต้องไปข้างหน้านี้เหรอ ฮึบ โอ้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 ตก เฮ้ยดูสิเขาตัวใหญ่มากเลยแล้วตัวเขาก็เป็นสีฟ้าด้วยเอาตายไม่ โอ้ยฉันต้องรีบไปต่อแล้วแหละฮึบ ว้า เฮ้ยโอเคกลับมาที่เดิมได้แล้วอุ้ยอุ้ยตัวเล็กตัวเล็กเลยตัวเล็ก อุ้ยเรากลายเป็นตัวเล็กนิดเดียวเองมันกระโดดไม่ได้โอ้ยยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่ ฮึบอุ้ย อุ้ยลูกระเบิดโอ้โหเกือบไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยอยู่ๆก็ตัวแตก โอ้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 เฮ้ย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 อะไรกันคะเนี่ย อุ้ยแขนหายไปแล้วไม่นะแขนหายแขนฉันหายไปไหนโอ้ my god ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้ได้แล้วเฮ้ยในที่สุดก็ผ่านด่านแรกได้โอ้ยเกือบไป Big Head หรอโอ้ย หัวโต โอ้ my god หัวโต อ้า เฮ้ยตัวเปลี่ยนสีมือของฉันเปลี่ยนสีไปแล้วโอ้ยแย่แล้ว โอ้ยอยู่ๆก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหอยู่ๆก็ตัวขยายใหญ่ขึ้นมานี่มันโลกอะไรเนี่ยอ้าวเพื่อน เราไปชนเพื่อนเขาเหรอ อุ้ยอุ้ยขาหายขา โอ้ยโอ้ยสู้ชีวิตเหลือเกินฉัน โอเค อ้าว เงอ โอเคดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะมั้งเนี่ย ค่อยๆไป หล่นมองไม่เห็นทาง โอ้ยหัวฉันโตขึ้นมาอีกแล้วแล้วแขนฉันก็หายไปอีกแล้วด้วยโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบันไดสูงจังเลยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ว้า บันไดมันหายบันไดมันหายได้อ้าย เลอะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายมันขึ้นเดท โอ้ยโอ้ยมาถึงจนได้โอ้ยหัวใหญ่อีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่มีขาอีกแล้วโอ้ดูสิว้ายร้อน What the hell โอ้ยโอ้ยเอ้า ขาฉันขาดไปอีกแล้วโอ้โหดูสิโอ้ยเราจะกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ยฮึบ <laughs> โอ้ my god เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ๆก็ขยับตัวไม่ได้โอ้โอ้ขยับได้แล้ว โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าผีอำ เออ มาได้แล้วโอ้แต่แขนฉันหายไปอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเหมือนมีควันเหม็นๆอะไรออกมาจากตัวฉันอีกแล้วก็ไม่รู้ โอ้ อ่ะ โอ้ยโอ้ยขยับไปได้อ๋อขยับได้แล้ว โอ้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 ขยับไปได้โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวฉันกลายเป็นนี่ไปแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรนะนุบ เป็นเบคอนเป็นนุบ เออเอือ โอ้กลับมาเป็นปกติแล้วแฮะโอเคโอ้ยไม่มีขา ไม่มีขาอีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้ยเหม็นเลยตัวเหม็น วิ่ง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  ฮึบ ฮึบโอเคโอ้ยโอ้ยเราก็มาได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยตัวใหญ่ <laughs> ก็ตัวใหญ่ไม่มีแขน เออ เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่โอ้ยตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วหัวใหญ่มากกว่าดูดิโอ้ my god จะรอดไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ยมองไม่เห็น ตัวเป็นสีน้ำเงินเลยเงอ โอ้ยว้า ตัวเล็กอุ้ยอุ้ยอื้ออื้อ อุ้ยอุ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะไม่เอาไม่กล้าขยับ ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ฮึบ โอ้ไม่กล้าขยับเลยทำไงดี เอออีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่จะหายตัวใหญ่อะไม่กล้าขยับกลัวหล่น ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยตายแล้วโอ้ย ใครก็ได้ โอ้กลับมาตัวเท่าเดิมแล้ว ฮึบอ้า โอ้ โห โอ้ ตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้ฝันว่าตัวเองไม่มีแขนไม่มีขาเดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวตัวใหญ่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ดีนะที่เป็นแค่ฝันอะ โอ้ยเกือบไปแล้วนะ โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย ฝันร้ายจะได้ เมื่อยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยจะ7 โมงแล้วนี่นาเอ้ยแย่แล้วต้องรีบไปทำคลิปซะแล้ว